คลิปนี้ขอพาเพื่อนๆย้อนอดีตไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจดจำในฟุตบอลโลกปี 1998 ซึ่งถือเป็นฟุตบอลโลกหนแรกของทัพซามูไรบลู รวมถึงเรื่องราวของชุดแข่งลายไฟของทีมชาติญี่ปุ่น ที่ใช้ใส่ลงแข่งขันในฟุตบอลโลกปีนั้น ถือเป็นอีกหนึ่งเสื้อบอลที่มีเอกลักษณ์ และมีสตอรี่อย่างมากในเสื้อตัวนี้ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ย้อนไปเมื่อปี 1998 ที่เมืองน้ำหอมประเทศฝรั่งเศส เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก และเป็นการกลับมาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบที่ 2 ในรอบ 60 ปี โดยทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ถือเป็นอีกครั้งของฟุตบอลโลกที่มีเรื่องราวให้จดจำมากมาย อาทิเช่น การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกที่เพิ่มทีมแข่งขันจาก 24 ทีมเป็น 32 ทีม การเป็นแชมป์โลกสมัยแรกของทัพตาไก่ ที่สามารถเอาชนะขุนพลแซมบ้าได้ถึง 3-0 ในนัดชิงชนะเลิศ โดยได้ประตูจากหนึ่งในสุดยอดนักเตะตลอดกาลอย่างซิเนดีนซีดานที่ทำได้ถึง 2 ประตู ต่อด้วยการที่เดวิดเบคแฮม มิดฟิลด์ชื่อดังของทัพสิงโตคำราม ที่โดนใบแดงไล่ออกจากการยกเท้าใส่ดิเอโกซิเมโอเน่จนตกเป็นผู้ร้ายในสายตาแฟนบอลชาวอังกฤษไปทั้งประเทศ ว่าเป็นต้นเหตุในการพาอังกฤษตกรอบฟุตบอลโลก รวมไปถึงในนัดเดียวกันนั้นเอง ก็มีชื่อของเจ้าหนูโกลเด้นบอยอย่างไมเคิลโอเว่นในวัยเพียง 18 ปีที่ใช้ความเร็วในการกระชากไปยิงประตูใส่ทีมชาติอาร์เจนตินา โดยเป็นการแจ้งเกิดให้แฟนบอลทั่วโลกได้รู้จักชื่อของเขา และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าจดจำของแฟนบอลทีมชาติญี่ปุ่น คือการสานฝันให้เป็นจริง โดยการผ่านเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทัพซามูไรบลู ถึงแม้จะมีผลงานที่ไม่ดีนัก จนต้องตกรอบแบ่งกลุ่มไปในที่สุด แต่ทีมชาติญี่ปุ่นก็ได้สร้างความประทับใจให้แฟนบอลทั่วโลกได้เห็น ถึงการสู้แบบไม่ยอมแพ้ แม้สถานการณ์จะเป็นรองแค่ไหนก็ตาม และแสดงให้โลกเห็นว่าทีมชาติญี่ปุ่นได้พัฒนามาตรฐานฟุตบอลขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รวมไปถึงเอกลักษณ์ของชุดแข่งในปีนั้น ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องติดตา และคงความเป็นเอกลักษณ์มาจนถึงปัจจุบัน ชุดแข่งที่ทีมชาติญี่ปุ่นใช้ใส่ลงแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1998 มีชื่อที่คนในวงการนักสะสมเสื้อบอลมักเรียกกันว่าญี่ปุ่นลายไฟ เนื่องจากตัวเสื้อมีลายน้ำตามลำตัวที่เป็นรูปไฟ พร้อมกับแขนเสื้อที่เฟกด้วยรูปเปลวไฟอย่างสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ โดยเปลวไฟนี้เป็นสัญลักษณ์ที่มีที่มาจากฟุโดเมียวโอ วิทยาราชองค์หนึ่งในศาสนาพุทธฝ่ายวัชรยาน หรือนิกายชินงนของศาสนาพุทธในประเทศญี่ปุ่นทำให้ชุดแข่งของทีมชาติญี่ปุ่นรุ่นนี้ สวยงามและเตะตาแฟนบอลไปทั่วโลก และจัดเป็นอีกหนึ่งชุดแข่งของทีมชาติญี่ปุ่น ที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักสะสมเสื้อบอลในยุคปัจจุบัน ที่จะต้องมีติดตู้และสามารถใส่เที่ยวได้อย่างไม่ตกยุค และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าจดจำของโลกลูกหนังในปี 1998 ที่ทีมงานกาสามขา อยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกและแฟนบอลรุ่นใหม่ได้ฟังกัน หากมีข้อมูลส่วนใดที่ผิดพลาด ทีมงานต้องขออภัยมาณที่นี้ โดยสามารถแนะนำหรือบอกเล่าข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้ในคอมเมนต์เลยครับ ถือเป็นการแบ่งปันความรู้และความสนุกร่วมกัน และขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พวกเราจะทยอยรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลแดนซามูไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ ถ้าชอบกดถูกใจหลงไหลกดติดตามอยากเป็นติ่งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire